ถืกบ่น้อ โอ้ย ใส่มาตั้งแต่ใส่มาบ่ทันบ่ทันได้พอเทื่อแหม เป็นจั่งใด ปลาบ่ลงหรือว่าจั่งใดหรือว่ามันบ่มีปลา มันบ่ถืกเลย อุ้ยเด้ๆ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถืออยู่ถืออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาแม่นี่ก่อน ไปเอาถุงใส่ก่อน ว่าถืกแล้ว ว่าถืกแล้ว สงสัยก็อยู่ใกล้บ้านนี่ ทนย่างติ โอ้ย เช้าๆเลยแดดร้อนจัก จักจะว่าจั่งใด เมื่อกี้มาผัด ลืมถือถุง มาเบิ่งบ่เป็นหยัง ถืออยู่แล้วล่ะ อู้แดดแรง แดดแรงเกินไปเนาะ เช้าเลยเนี่ยแต่ว่าอากาศเย็นสบายอยู่ แต่แดดร้อน สิมาตัดหญ้าให้งัวนำก็เลยอันนี้ ฟับ ได้ถุงแล้ว ลองดูลองดู ถืก ถืกจะถืกไหมหยัง ส่งกบได้ล่ะ ผมว่าส่งกบอยู่ เนาะ อาจจะเป็นกบ แต่ไม่เป็นไร ได้หยังก็เอา โอ้ยยำยับหลายแฮง หญ้าเออ หญ้าหลายหญ้าหลาย หญ้าข้างทางมีแต่หญ้าไมยราบ หรือยบยับนั่นแหละ รถก็ผ่านไปมาหลายอยู่ดอก เดี๋ยวเด้อ สิยามตรงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิเบิ่ง มันคือดิ้นๆนะบ่แม่นหยังดอก โอ้ยยังมือถือกล้อง แต่ว่าหัวถืกแหละ หัวถืกแหละ จะสิถืกมันหยังมันสิเข้าไปที่นั่น โอ้กบกบ คิดว่าเป็นกบครับ คิดว่าเป็นกบ โอเคโอเค กบกบกบ โอเคครับ